ยังออกไม่หมดมันก็คงจะเกิดชาติหน้าไม่อยากเกิดแล้ว
เออ
ให้กายมันสลายอยู่นั่นแหละค่ะเอาไว้มันสู้กันสู้อยู่กับมัน
เออ เออ
จนกว่ามันจะแล้วมันก็หลุดออกไปทีนี้ก็เห็นแต่กายนิ่งอยู่เลยค่ะแล้วก็
มันแบบเป็นท่อนไม้ท่อนฟืนเลย
ค่ะ
นั่นแหละเขาเรียกกายปัสสัทธิ
<laughs> ค่ะแล้วก็เห็นจิตตั้งมั่นก็เห็นแค่กายอะนิ่งไม่ไปไหนเลย
เออ
มาถูกทางนะคิดว่ามาถูกทางแล้วค่ะ
<laughs> มันรู้แล้วว่าถูก
ค่ะ <laughs>
แต่มันจะไปยังไงต่อ
ค่ะ
นั่น <laughs> อาจารย์รู้ได้ไงเนี่ย
<laughs>
<laughs> เห็นไหม
แต่ว่ามันก็คงก็ต้องละไปเรื่อยๆค่ะต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆค่ะ
ก็รู้ว่าเราต้องทำความเพียรต่อ นั่นแหละจึงเรียกว่าเสขาบุคคล
ค่ะ
ผู้รู้ว่าตนเองจะต้องหาวิธีการศึกษา
ค่ะ
ให้ถ่องแท้ยิ่งกว่านี้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ่องแท้แล้วก็จะไม่ค้างอยู่ตรงนี้แน่ๆ มันรู้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเรียกว่าพระเสขาบุคคล เป็นอย่างนั้น ดีจริงๆเลยนะ คุณชั้น สาธ
สาธุค่ะ
ุ นะ คุณชั้นได้ฟังเสียงอริยะตัวเป็นๆหรือยัง เป็นอย่างนี้
ได้ฟังแล้วค่ะ
นะ ฉะนั้นเนี่ยที่น้องแอมเห็นเนี่ยมันต้องเห็นซ้ำๆไง
ค่ะ
คนทั้งหลายคิดว่าเห็นครั้งเดียวแล้วมันบรรลุ เข้านิพพานไปเลยมันไม่ใช่ มันต้องเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก
ค่ะ จนเบื่อ
ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ค่ะ
เบื่อแล้วเบื่ออีก เบื่อแล้วเบื่ออีก เบื่อจนมันวางเฉยกับสิ่งที่มันเห็นนั่นแหละ
ค่ะ
มันถึงจะเข้าได้
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเบื่อแล้ววางเฉยปุ๊บเผลอเข้าอุเบกขายังเป็นเราอยู่
ใช่
เงียบกริบเลย
ค่ะ
ความรู้อยู่แค่นั้น
ค่ะ
ไม่ไปต่อใช่ไหม
ค่ะ
เป็นอย่างนั้น <laughs> สาธุอนุโมทนากับน้องแอมค่ะ สาธุค่ะ